ใครที่เคยคิดว่าการทำคอนเทนต์เนี่ย มันต้องเป็นคนสวย เป็นคนหล่อ คนรวย เลิกคิดแบบนั้นไปได้แล้วค่ะ พอเราเนี่ยได้ลองทำคอนเทนต์มามากกว่า 5 ปีนะคะ ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการทำคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องสวยที่สุด หล่อที่สุด หรือว่ารวยที่สุดนะคะ ขอแค่เราเนี่ยพูดมันออกมาด้วยความจริงใจ เราพูดมันออกมาด้วยประสบการณ์ของเรา ใช้งานสินค้านั้นจริงๆ เราถึงสามารถรีวิวพูดมันออกมาได้ อุ๊ย อุ๊ย มด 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 โอ๊ย โอ๊ย เหยียบใส่หลังมด เราถึงจะสามารถพูดมันออกมาได้ดีค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีหรือว่าแต่งตัวดีอะไรขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเราขายอุปกรณ์บ้านๆอย่างเงี้ย ก็เป็นปกติของเรา มีความเป็นธรรมชาติ เราสื่อสารให้กับคนดูด้วยความจริงใจ บางคนอาจจะไม่เห็นภาพเนาะ เราจะยกตัวอย่างให้ อย่างเชฟกระทะห้างเนี่ย เอาพูดตรงๆนะ ก็ไม่ได้เป็นคนที่หล่อขนาดนั้น แบบไม่ได้หล่อเหมือนมาริโอ หล่อเหมือนณเดชน์ แต่งตัวก็ธรรมดาเลย แต่ลุงเขาอะทำอาหารที่บ้านๆ ทำอาหารด้วยความจริงใจ คนก็ชอบ คนก็กดไลค์ ก็ทำให้เขาเนี่ยมีรายได้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวได้ บังฮาซัน พี่เอิร์ธสดชื่น ที่เขาไลฟ์สดทำคอนเทนต์แต่งตัวธรรมดาไม่ได้เพอร์เฟกต์อะไรขนาดนั้น เขาก็สามารถสร้างตัวตนผ่านการทำคอนเทนต์ของเขาได้ ก็มีคนเชื่อถือ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ลงมือทำ บางคนเราบอกเลยนะ ไม่เห็นหน้าด้วยซ้ำ แต่เขาเนี่ยสื่อสารมันออกมาด้วยความบ้านๆของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้คนเนี่ยชอบ มันดูแล้วมันสบายใจอ่ะ เขาก็ชอบ เขาก็อยากติดตาม เขาติดตามเรา เพราะมันเป็นตัวตนของเรา เขาไม่ได้ติดตามเรา เพราะเราไปลอกเลียนแบบใคร เราแต่งตัวเหมือนคนนี้ เราไปทำหน้าเหมือนคนนั้น เราไม่ได้แอ๊บ เราไม่ได้เฟก ใช้แล้วมันดียังไงก็พูดมันออกมา ใช้แล้วไม่ดียังไงก็บอกให้คนดูรู้ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยเลิกคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ วันนี้เราก็อาจจะทำไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าเราฝึกพูดทุกวัน ใช้เทคนิคที่เราบอกวันละ 10 นาทีค่ะ สะสมมันไปเรื่อยๆ คุณก็จะทำมันได้เอง เลิกคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ เลิกคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีพอ เพราะแค่คุณเป็นตัวของตัวเองเนี่ย แค่นั้นมันก็ดีมากพอแล้วค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ใครนะคะที่รู้สึกว่า เอ้ย จะเอายังไงต่อกับชีวิตดีวะ อยากหารายได้เสริม ไม่รู้ทำยังไงดี ก็แนะนำค่ะว่าให้ลองฝึกตัวเองดู ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เราฝากกดไลค์ และถ้าใครนะคะ อยากอยู่บ้านนอกทำคอนเทนต์ สามารถสร้างรายได้ มีรายได้เข้ามาเพิ่มอีกช่องทางนึงให้กับตัวเอง ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องคอนเทนต์บ้านนอกของเราค่ะ